ดูนาวค่ะ มะนาวเป็นผักหรือผลไม้คะ ใครว่าเป็นผักยกมือขึ้นเลยค่ะ ใครว่าเป็นผลไม้ คำตอบคือ มะนาวเป็นผลไม้ค่ะ แล้วก็ยังมีกรดอินทรีย์หลากชนิดทำให้มีรสเปรี้ยวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ เรียนเพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีได้นั่นเองค่ะ สำหรับปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ จะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 6 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกคือธรรมชาติของสารตั้งต้นค่ะ อย่างที่ 2 คือความเข้มข้นค่ะ อันที่ 3 คือพื้นที่ผิว อันที่ 4 คืออุณหภูมิ อันที่ 5 คือตัวเร่งปฏิกิริยา และอันสุดท้ายคือตัวหน่วงปฏิกิริยาค่ะ ปัจจัยที่มีผลอัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะ อย่างแรกเลยคือธรรมชาติของสารตั้งต้นค่ะ คือถ้าสารตั้งต้นนะคะ เกิดการชนกันค่ะ จะเกิดการสร้างพันธะใหม่ แล้วก็สลายพันธะเก่า แต่มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ถ้าธรรมชาติของสารตั้งต้นนะคะ เขาเป็นพันธะที่มีความแข็งแรงมากๆ การสลายพันธะเก่านะคะ ถ้าเป็น พันธะ ที่มีความ แข็งแรงมากๆนะคะ ก็จะใช้พลังงานมากๆนะคะ ในการสลายพันธะเดิม การสลายพันธะเดิมว่ายากแล้วใช่ไหมคะ การจะสร้างพันธะใหม่ก็ยากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของสารตั้งต้นมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็เลยทดสอบทดลองกันมาทำให้เราทราบว่า สารที่ทำปฏิกิริยาที่เป็นสารไอออนิกนะคะจะเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่าสารที่เป็นโคเวเลนต์ค่ะไอออนิกเราเรียนมาแล้วตอนม.4 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นโลหะร่วมกับอะโลหะค่ะ แต่ถ้าเป็นโคเวเลนต์ก็คืออะโลหะรวมกับอะโลหะเป็นการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนั่นเองค่ะ เพราะเขาใช้ร่วมกันอยู่เวลาจะเบรกหรือจะแตกมันออกจากกันอ่ะมันก็เลยจะยากนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สารที่ทำปฏิกิริยาที่เป็นแก๊สทั้งคู่นะคะ จะทำปฏิกิริยาเร็วกว่าสารที่อยู่ในสถานะที่ต่างกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ตัวที่เป็นแก๊สทั้งคู่ค่ะ จะทำปฏิกิริยาได้เร็วกว่าสารที่อยู่ในสถานะที่ต่างกันค่ะ หัวข้อที่2ค่ะ คือความเข้มข้นค่ะ การเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้นค่ะ จะทำให้จำนวนอนุภาคของสารตั้งต้นมากขึ้น เมื่อจำนวนอนุภาคมากขึ้น การเพิ่มโอกาสในการชนกันของโมเลกุลก็จะมากขึ้น เวลาโมเลกุลมันชนกันนะคะ ชนกันเยอะๆ ก็จะเกิดพลังงานเยอะ พอพลังงานเยอะนะคะ ก็จะทำให้เกิดอัตราการเกิดปฏิกิริยาได้เยอะขึ้นนั่นเอง ดูจากภาพได้เลยนะคะ อันนี้คือความเข้มข้นน้อยๆ เห็นไหมสารกลมๆนี้มีแค่3ตัวเองใช่ไหมคะ มันก็จะชนวิ่งชนได้น้อยใช่ไหมคะ แต่พอมีเยอะขึ้นเห็นไหมคะ ชนกันเป็นไง ชนกันสนุกเลยใช่ไหมคะ ก็ชนเยอะขึ้นก็เกิดปฏิกิริยาเยอะขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปพื้นที่ผิวค่ะ พื้นที่ผิวคือสารตั้งต้นที่มีพื้นที่ผิวมากค่ะ อนุภาคของสารมีโอกาสเข้าชนกันได้มากนั่นเองนะคะ พอชนกันได้มาก ชนกันต้องเกิดในทิศทางที่ถูกต้องด้วยนะ บางทีชนกันแต่ชนไม่ถูกทิศนะคะ ก็จะผิดเลย ก็จะไม่เกิดพลังงานไม่ทำอะไรฉันก็ชนกันเฉยๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากก้อนโตๆเห็นไหม อันแดงๆก็จะวิ่งเข้าชนใช่ไหมคะ เห็นไหมก้อนสีฟ้าโตๆ อันแดงๆก็จะพยายามชน มันก็จะชนที่ผิวมันใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยพอเขากระจายเป็นชิ้นเล็กๆ ดูตามภาพนะคะ อันนี้ภาพแรกคือชิ้นเขาใหญ่มาก ภาพที่2คือชิ้นเขาเล็กลง ไอ้เจ้าจุดแดงๆอ่ะก็จะเข้าไปทำปฏิกิริยาได้ดีขึ้น เพิ่มโอกาสในการเข้าชนกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิที่สูงขึ้นค่ะ อุณหภูมิที่สูงขึ้นค่ะ ทำให้อนุภาคของสารตั้งต้นมีพลังงานจลน์เฉลี่ยมากขึ้นค่ะ วิ่งชนกันเร็วขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้น แล้วก็ถูกทิศทางมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะ ชื่อก็บอกอยู่ว่าเป็นตัวเร่งใช่ไหมคะ เร่งคือทำให้เกิดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นจะทำให้สารตั้งต้นชนกันในทิศทางที่ถูกต้อง บางทีมันชนกันแหละ แต่ชนไม่ถูก เพราะฉะนั้นตัวเร่งปฏิกิริยาจะทำให้เขาชนถูกทิศมากขึ้นค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางนะคะ และลด EA EA คือค่าของพลังงานที่น้อยที่สุดที่ทำให้เกิดปฏิกิริยา ถ้าพลังงานเราไม่ถึง EA เราก็จะทำให้มันไม่เกิดปฏิกิริยาใช่ไหม ดังนั้นตัวเร่งปฏิกิริยาเขาจะทำหน้าที่เป็นตัวลดค่ะ ดังนั้นนะคะ กราฟสูงๆสีน้ำเงินตัวนี้คือยังไม่มีตัวเร่ง แต่พอเติมตัวเร่งไปกราฟก็จะลดลงเหมือนเรายืนอยู่ตรงนี้ เราจะข้ามภูเขา ระหว่างภูเขาสีน้ำเงินกับภูเขาสีแดง อันไหนที่เราข้ามง่ายกว่ากันคะ ใช่ก็ต้องเป็นภูเขาสีแดงเพราะว่ามันเตี้ยกว่า ดังนั้นการที่เติมตัวเร่งภูเขาเราก็เตี้ยลง ก็จะทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนตัวหน่วง ตัวหน่วงหรือตัวถ่วง ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าต้องทำให้มันเป็นยังไงคะ มันก็ต้องช้าลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสารที่ทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาช้าลงค่ะ เขาจะขัดขวางกลไกในการเกิดปฏิกิริยาค่ะทำให้ EA นั้นสูงขึ้น จากที่มันเคยเป็นสีแดงใช่ไหมคะ ไม่มีตัวหน่วง พอใส่ตัวหน่วงจะกลายเป็นตัวสีเขียวที่สูงขึ้น เหมือนเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งจะเดินข้ามภูเขาไปใช่ไหม คุณจะเดินข้ามภูเขาสีแดงหรือคุณจะเดินข้ามภูเขาสีเขียวคะ ก็ต้องเป็นภูเขาสีแดงใช่ไหม แต่ทำไมเขาถึงเติมตัวหน่วงอะ เพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาช้าลง เช่นอะไรบ้างบางปฏิกิริยานะคะเวลาทำการทดลองเนี่ย มันฟึบสีมันเกิดขึ้นมันก็หายไปเลย หนูทันมองไหม มันก็ไม่ทันที่จะมองใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาก็เลยมีการเติมตัวหน่วงเพื่อให้มันเห็นได้ง่ายขึ้นว่าให้มันค่อยๆเกิดนะ เช่นการจุดพลุนั่นเองเวลาเราวีตุ้ม แล้วมันก็จะค่อยกระจายตัวแล้วก็ เปล่งแสงเป็นสีๆออกมานั่นเองค่ะ แล้วปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา 6 หัวข้อ อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเมื่อไหร่คะ เมื่อไหร่เอ่ย อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยน จำไว้นะคะว่า อัตราการเกิดปฏิกิริยามีปัจจัยอยู่ 6 อย่าง แต่ปัจจัยที่มีผลต่อเขามากๆเลยก็คืออุณหภูมินั่นเองค่ะ Reflective ค่ะ บอกสิ่งที่ทำได้ดีจากการเรียนในวันนี้ค่ะ ทำอะไรได้ดีบ้าง ตั้งใจเรียนไม่หลับเลย เยี่ยมมากค่ะ ว้าว จดตามทุกตัวอักษรเก่งมากค่ะ โอ้ ตั้งใจแล้วก็จดจ่อไม่เล่นเกมในขณะเรียนเลย โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ สำหรับเรื่องปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ อย่าลืมนะว่าอะไรที่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะ ต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้ากับเคมีออนดีมานอย่าลืมกดติดตาม channel นี้เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของการเรียนนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย